ไม่อยากขาดทุนกับออนไลน์ต้องทำสิ่งนี้นะคะ คุณรู้ไหมคะว่าทำไมยุคออนไลน์เนี่ยบางคนทำไมขายดีดีได้กำไรมากมายมหาศาล แต่ทำไมบางคนนะคะ ขายไม่ดีเลยแล้วก็ขาดทุนมากๆทุนจมนะคะ ข้อแตกต่างนะคะก็คือการที่เขาไม่พาตัวเองออกมาหน้ากล้องนั่นเองนะคะกฎของการขายดีนะคะก็คือคนเขาจะซื้อของนะคะจากคนที่เขาเห็นคุณบ่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาตัวเองออกมาหน้ากล้องเอาตัวเองออกมาทำคลิปวิดีโอไลฟ์สดบ่อยๆนะคะ เขาจะเกิดความเชื่อมั่นลูกค้าเขาจะเชื่อมั่นในตัวคุณ เขาจะเชื่อมั่นว่า คุณมีตัวตนจริงๆ คุณออกมานะคะนำเสนอตัวเองบ่อยๆทำให้เขารักบ่อยๆ เห็นคุณบ่อยๆ นั่นแหละนะคะ เขาจะอุดหนุนเมื่อไหร่ที่คุณนะคะทำให้เขารักมากๆนะคะ เขาก็จะตอบแทนคุณด้วยการอุดหนุน แต่คนที่เขานะคะ ขายไม่ดีนะคะ เขาแค่โพสต์โพสต์โพสต์ขายนะคะทำไมถึงขายไม่ได้ เพราะเขานะคะ ไม่พาตัวเองออกมาหน้ากล้องลูกค้านะคะ จึงขาดความเชื่อมั่น เขานะคะไม่เชื่อถือนะคะ คุณนะคะจึงต้องพาตัวเองนะคะ ออกมาทำคลิปนะคะ ขายของออกมาไลฟ์สดนะคะทำให้เขาเห็นบ่อยๆทำให้เขารู้จักและรักคุณนะ อันนี้นะคะ รับรองนะคะ ถ้าคุณทำให้เขารักแล้วนะคะ คุณนะคะจะสำเร็จบนออนไลน์อย่างแน่นอน พี่จิ๊กเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ